เย้
เออ
ต่อจากนี้ผมก็จะได้ ไปดูหนังฟังเพลงแล้วก็คุยกับเพื่อนๆ
อืม อืม
ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสักที
ได้ยินนะลูกได้ยินใช่ไหมคะไม่เอาไม่ร้องคนดีแม่ไม่ร้องลูก
ผมได้ยินแล้ว
มาเอาผ้าอนามัยลูกหยิบมาเลยลูก
ค่ะ งั้นหนูเอาไปหมดเลยนะคะครู
เอาไปหมดเลยลูกโอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
อะไรคะอีฉันไม่ได้เอามาเอาผ้าอนามัยนะคะ
รุ่นนี้ไม่หมดอีกไงเนี่ย
แต่เผื่อมันกลับมาไง เอาลูกชายมาหาค่ะเอาลูกเข้ามาเข้ามามา
อ๋อ อ๋อ มาลูกมา
มานี่ลูกนั่งนั่ง
อ๋อนั่ง
อ่ะหวัดดีค่ะ
เออสวัสดีลูกนั่งก่อนนั่งก่อนที่บอกเรื่องหูป่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อทางนี้ลูกทางนี้ลูก
นี่
เออ
หูไม่ได้ยินเฉยๆค่ะค่ะเรียบร้อยไหมคะ
เรื่องหูนะคุณแม่นะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ดีขึ้นเหรอ
ลูกดีขึ้นไหม
ไม่น่าดีขึ้นนะอดีผมสั่งมาแล้วนะดีได้ของมาแล้วก็ เดี๋ยวทดลองเลยลูกนะ
ค่ะ
คุณแม่ให้ลูกใส่เลยจะได้ยินเสียงเนาะ
ใส่ในหูอะลูก
ใส่หูลูกเออ เหน็บหูให้ลูก
อันนี้แขวนไว้ลูกเป็นไงคะเป็นไงฮะฮะ
เป็นไงลูก
ผมได้ยินแล้วครับ
เฮ้ย ได้ผล
โอ้
ได้ยินแล้วจริงปะเนี่ย
นี่คือเสียงคุณแม่เหรอครับ
เสียงแม่ค่ะลูก
โอ้ยได้ผลได้ผล
นี่คือเสียงคุณหมอ
<laughs>
นี่คือเสียงผม เย้
เออ
ต่อจากนี้ผมก็จะได้ ไปดูหนังฟังเพลงแล้วก็คุยกับเพื่อนๆ
อืม อืม
ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสักที
ได้ยินนะลูกได้ยินใช่ไหมคะไม่เอาไม่ร้องคนดีแม่ไม่ร้องลูก
ผมได้ยินแล้ว
ลูกจ๋า ลูกได้ยินเสียงแม่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ลูกฟังแม่นะลูกต่อไปนี้เนี่ยหนูจะได้เรียนหนังสือได้ฟังคุณครูเข้าใจ ฟังนะเพราะที่ผ่านมาหันมามองแม่ แกเรียนหนังสือได้แย่มากเข้าใจไหมเรียนอะไรได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนั้นล่ะฮะหนังสือก็ไม่เคยอ่านการบ้านก็ไม่เคยทำกินข้าวก็ไม่ล้างจานฉันสอนแล้วนี่อะไรรู้เปล่าพูดนะก็ไม่ฟังทำเป็นหูทวนลมเหมือนฉันพูดกับดินฟ้าอากาศเหมือนฉันแบบเธอเป็นมนุษย์เธอไม่ได้เป็นต้นไม้นะที่ผ่านมาเหมือนเด็กไม่ได้การอบรมสั่งสอนอย่ามาทำสีหน้าแบบนี้ใส่แม่นะเดี๋ยวโดนเถอะ
หมอเอาออกให้ผมที
จะเอาออกทำไมหมอเขารักษาก็ถูกแล้วนี่
ขอถอดแล้วกลับไปหูหนวกได้ไหมครับ
เอ้ยไม่ได้ลูก
เอ๊ะ แล้วกลับไปก็เรียนหนังสือไม่เก่งเหมือนเดิมมาสิกลับไปก็เรียนไม่รู้เรื่องเธอไม่อยากได้ยินเสียงที่คุณครูเขาสอนหรือไงเธออยากจะนั่งอ่านอ่านอ่านไปอย่างเดียวหรืออะไรกันฮะ
โอ้ย
จะเดือดร้อนเลย
หมอครับ
อะไรลูก
ผมยอมเรียนแย่ยอมไม่ได้ยินดีกว่าครับถ้าผมต้องมาฟังแม่ผมบ่นเสียงแม่มันบาดหูมากเลยครับหมอโอ๊ย
อย่าพูดอย่างนี้คุณหมออย่าเอาออกนะคะเธอต้อง
ไม่ได้
โอ๊ย
ได้ยินสิถ้าไม่ได้ยินแล้วเธอจะเรียนหนังสือรู้เรื่องไหมฮะ
โอ๊ย
คุณแม่ผมว่าคุณแม่ใจเย็นก่อนนะเออลูกยังปรับสภาพหูอยู่
แล้วคุณปรับสภาพไม่ได้ยังไงฮะ ฮะฉันไม่ได้พูดครั้งแรกนะฉันพูดหลายครั้งแล้วฉันยังปรับสภาพไม่ได้เลยอ่ะกลับบ้านสิลาสวัสดียกมือขึ้นมาไหว้ยกมือจะบอกให้นะนี่
หมอเอาขึ้นไปแล้วครับเอาเฮ้ย
อยู่บ้านเนี่ยเละเทะก้าว เก้าเก้าเก้าอ้าว มันไม่ได้ยินเสียงฉันแล้ว
ก็
เพราะคุณนี่แหละคุณหมอเก้าเดี๋ยวอ่ะงั้นเก้าไม่ฟังหมอ
โอ้ยคุณแม่ โอ้ย
ทีหลังเนี่ยจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยเนี่ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า